ครับวันนี้ตัดแต่งกิ่งต้นขี้เหล็กที่สวนคุณนาย3ปอนะครับ ก็ได้ยอดขี้เหล็กมา น่าจะแกงได้สักหม้อใหญ่ๆ1หม้อนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาทานแกงขี้เหล็กกันนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ย ไปที่พนมไพร อาจสามารถนะครับไปเจอหนังวัว นะครับได้หนังวัวมาวันนี้ก็เลยเข้ามาที่สวนนะครับ ตัดแต่ง กิ่งขี้เหล็กนะครับก็ได้ยอดขี้เหล็กสวยๆมาวันนี้ครับก็เลยเก็บมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกงขี้เหล็กทานกันครับ ครับได้ใบขี้เหล็กมานะครับเราก็เอามาต้มนะครับเพื่อให้ ลดความขมของขี้เหล็กนะครับ เราจะต้มประมาณสัก2น้ำนะครับ รินน้ำทิ้งไปนะครับ ก่อนที่จะเอาขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กนะครับเอาไปแกงนะครับ น้ำต้มมันเอาไปทำสารไล่แมลงได้ด้วยนะครับ ครับหลังจากเรา ต้ม ขี้เหล็กใบขี้เหล็กนะครับ จนค่อนข้างลดขมน่าจะหมดไปแล้วนะครับต้มประมาณ 2-3 น้ำนะครับ ก็ จะมาเตรียมทำแกงขี้เหล็กกันนะครับมาดูนะครับว่ามี อุปกรณ์แล้วก็เครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันสำคัญนะครับแกงขี้เหล็กนะครับจะต้องใส่น้ำย่านางนะครับ ตอนนี้ก็คั้นย่านางแล้วก็ ตำนะครับเอามาละลายน้ำเรียบร้อยแล้วคั้นมาเรียบร้อย นะครับ เป็นอันแรกนะครับอันต่อไปนะครับที่ต้องใส่นะครับก็จะมี ผักชีลาวนะครับ ต้นหอมนะครับ มีตะไคร้ ครับ มี หอมหัวแดงกระเทียมพริกกระชายนะครับ แล้วก็ สำคัญเลยครับตัวนี้ครับจะทำให้รสชาติ น่าทานขึ้นนะครับก็จะมี ปลาเค็มแล้วก็หนังวัวนะครับ ครับเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้านะครับ อันนี้เป็นน้ำสำเร็จรูปแล้วปรุงรสมาเรียบร้อยนะครับมีน้ำปลา มีเกลือครับแค่นี้ครับเครื่องปรุงเราครับขั้นตอนแรกนะครับก็ เราจะนะครับ หั่นตะไคร้นะครับ ครับผม ใส่ไปในน้ำย่านางนะครับ ใส่เกลือสักครึ่งประมาณครึ่งช้อนนะครับ ครับช้อนชานะครับ ครับเดี๋ยวเราเอาไปต้มกันครับ ครับเราก็จะต้ม น้ำย่านางนะครับใส่ตะไคร้แล้วก็จะ อันนี้ใส่พริกเป็นลูกโดดไปนะครับ ประมาณสัก10 เม็ดนะครับแล้วแต่ใครชอบเผ็ดชอบ แค่ไหนนะครับ เราจะรอต้มย่านางให้เดือดนะครับครับก็เดี๋ยวจะตำกระเทียมนะครับ กับพริกก่อนนะครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่นะครับบางท่านก็ไม่ทานเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะครับพอดีผมชอบทานเผ็ดผมก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ประมาณ20 เม็ดได้นะครับเนี่ย ครับก็โขลก กระเทียมกับพริกนะครับ ครับก็โขลกพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะหั่นกระชายใส่นะครับ ครับตามกระชายเข้าไปนะครับ ครับกระชายก็ ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะหั่นหอมใส่นะครับ ครับ หั่นเสร็จก็เอาหอมมา โขลกรวมกันนะครับผมใส่กระชายไป15 หัวนะครับหอม10 หัวแล้วก็กระเทียม1 หัวนะครับ พริกก็ประมาณ20 กว่าเม็ดนะครับ นี่ก็โขลกรวมกันนะครับให้ละเอียดครับ แล้วก็จะหั่นหนังวัวนะครับเอาพอคำนะครับ สำหรับปลาทูเค็มก็ เราจะเอามาสับให้ละเอียดนะครับ ครับสำหรับต้นหอมก็ เราก็เอามาหั่นมาซอยนะครับ ผักชีลาวนะครับก็ หั่นให้ชิ้นเล็กๆ ครับน้ำยานางก็เดือดแล้วนะครับ ไปแล้วก็เอาพริกที่เราโขลกไว้นะครับใส่เข้าไปครับ ครับปลาทูที่เรา สับละเอียดไว้นะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ มันเข้ากันนะครับ เมื่อเดือดก็ เอาหนังวัวที่เราสับ ไว้เรียบร้อยนะครับ ลงเข้าไป ครับ เครื่องปรุงเดือดแล้วนะครับ ต่อไปก็ขี้เหล็กนะครับ ที่เราต้ม เอาน้ำขมออกไปแล้วนะครับ ก็สุกแล้วล่ะครับเอามาต้มให้เข้ากันเฉยๆนะครับ ครับสุกแล้วได้ที่นะครับ ต่อไปก็ปรุงรสนะครับ น้ำปลาร้า สำหรับท่านที่ไม่ทานน้ำปลาร้าก็อาจจะใช้น้ำปลาหรือน้ำกะปิก็แล้วแต่นะครับ ครับน้ำปลาร้าผมใส่5ช้อนนะครับ ครับเมื่อต้ม ทุกอย่างสุกหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ นำต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวใส่ลงไปนะครับ รอให้ ผักสุกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ ครับรอให้ผักสุกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาทานกันนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทานกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ หนังวัวมันกรุบกรับกรุบกรับนะครับ รสชาติของขี้เหล็ก แล้วก็กลิ่นของผักชีนะครับ แซ่บนัวเลยครับ มาทานกันนะครับ
ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับเราด้วยครับ ขอบคุณครับ